เริ่มต้นจริงๆเนี่ยมันเริ่มต้นเมื่อปี 2515 คือปี 1972 นะครับ กัมพูชาเนี่ยเขาก็ มีกฤษฎีกาประกาศกำหนดไหล่ทวีป
อืม
ของเขาขึ้นมานะครับลงนามโดย นายพลลอนนอล ประธานาธิบดีสาธารณรัฐกัมพูชาในขณะนั้น นะครับ ก็ เป็นที่ ตกตกใจกันพอสมควรเพราะว่า
อืม
มันเป็นเส้นที่ ลากตรงจากหลักเขตที่ 73 บริเวณชายทะเลจังหวัดตราดเนี่ยนะครับ ตรงไปทาง ทิศตะวันตกกลางทะเลอ่าวไทยนะครับแล้วก็ไป ผ่าน เกาะกูด แล้วก็ผ่านเกาะกูดเนี่ยก็ตรงไปที่จุดกึ่งกลางอ่าวไทยที่กลางทะเลนะครับ
ค่ะ
อันนี้มันก็เป็นปัญหาขึ้นมาทันทีเลยเพราะว่า
อืม
เกาะกูดเนี่ยเป็นของไทย 100% นะครับ รัชกาลที่5เนี่ยท่านก็ยอมสูญเสีย มณฑลทางบก3 มณฑลซึ่งใหญ่นะครับก็คือเสียมราช
อืม
ศรีโสภณพระตะบองให้กับฝรั่งเศสนะครับอันนี้ของไทยเราก็รับรู้ว่าเกาะกูดเป็นกรรมสิทธิ์ของไทยแน่นอน 100% มาตลอดแต่อยู่ดีๆพ.ศ.
ค่ะ
2515 เนี่ยกัมพูชาเขา ประกาศกฤษฎีกาออกมาอย่างนั้น
อืม
ไอ้กฤษฎีกาอันนั้นเนี่ยนะครับมันก็ก่อให้เกิด เขตไหล่ทวีปของกัมพูชาเขาขึ้นมา
อืม
ต้องเข้าใจนะครับว่าการประกาศเขตไหล่ทวีปของแต่ละประเทศเนี่ยก็เป็นสิทธิของแต่ละประเทศแต่ก็ไม่ได้ผูกพันประเทศอื่น นะ
อืม
ก็ในอีกหนึ่งปีต่อมาเนี่ยนะครับประเทศไทยเราก็ได้ มีพระบรมราชโองการเนี่ยกำหนดเขตไหล่ทวีป ของเราเองขึ้นมา ซึ่งแตกต่างจากของกัมพูชา นะครับคือ แทนที่เราจะลากจากหลักเขตที่ 73 เนี่ย
อืม
ไปผ่านเกาะกูดซึ่งมันเป็นดินแดนของเราเนี่ยนะครับ ไอ้ตามกฎหมายทะเลเนี่ยครับการเป็นเกาะเนี่ยเมื่อเป็นดินแดนของประเทศหนึ่งครับมันไม่ใช่แค่ตัวเกาะที่เป็นของประเทศนั้นนะ
อืม
แต่ว่าเกาะก็มีค่าเสมอแผ่นดินนะฮะก็ต้องมีทะเลอาณาเขตของตนเอง ผมพูดย่อๆแค่นี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
สรุปก็คือประเทศไทยก็ลาก เส้นเขตไหล่ทวีปของเราเนี่ยนะครับ ออกจากหลักเขตที่ 73 ที่ชายทะเลจังหวัดตราดเนี่ยนะครับ
อืม
ลงมากลางทะเลที่จุดกึ่งกลางระหว่างเกาะกูดของไทย กับเกาะกงของกัมพูชา
อืม
นะครับก็ลงมากลางทะเล ที่อ่าวไทยนะครับ มันก็เลยเกิดเป็น จุดที่แตกต่างกับกัมพูชา ก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า พื้นที่อ้างสิทธิ์
อืม
ทับซ้อนขึ้นมา แนบท้าย MOU 2544 เนี่ยครับเส้นที่เคยผ่ากลางเกาะกูด จากกฤษฎีกา 2515 ของกัมพูชาเนี่ยนะครับมันกลายเป็นว่า ไม่ได้ผ่ากลางคือลากมาประชิดเกาะกูดทางทิศ ตะวันออกแล้วก็อ้อมใต้เกาะกูดเป็นรูปตัวยู มาประชิดเกาะกูดทางทิศตะวันตกแล้วก็ลากไปกึ่งกลางอ่าวไทยที่จุดเดิม
ค่ะ
นะครับ อันนี้ครับก็คือภาพรวมที่ มันก็มีความ ขัดแย้งมาโดยตลอดแล้ว ประเด็น MOU 2544 เนี่ยก็เป็นที่ ประเด็นวิวาทะกันมาตลอดว่า ควร คงอยู่เพราะมีประโยชน์ หรือควร ดำเนินการยกเลิกเสียเพราะมีโทษมากกว่าประโยชน์ ก็เป็นสองสกุลความคิดที่ถกเถียงกันมาโดยตลอดและเราก็ต้องพูดด้วยความเคารพกับเพื่อนบ้านของเราว่าทางที่ถูกเนี่ย คุณยกเลิกกฤษฎีกาปี 1972 หรือ 2515 ของคุณเสียก่อน เพราะไอ้เส้นเขตไหล่ทวีปตามกฤษฎีกานั้นเนี่ยมันละเมิดอธิปไตย ของเกาะกูดไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินตัวเกาะที่คุณไปเอา ยอดเขาสูงสุดของเกาะกูดเนี่ย มาเป็นฐานในการกำหนดเส้น นะครับหรือว่าทะเลอาณาเขตของเกาะกูดของประเทศไทย ถ้าคุณยกเลิกตรงนั้น และคุณประกาศเส้นเขตไหล่ทวีปของคุณใหม่ ที่ไม่เป็นการละเมิดอธิปไตยของไทย และเป็นการตรงตาม กฎหมายระหว่างประเทศมากที่สุดแล้วเนี่ย หากมันยังมีความแตกต่างกับ ประกาศพระบรมราชโองการ 2516 ของไทยเราเนี่ย มีพื้นที่อ้างสิทธิ ทับซ้อนเหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ยตรงนั้นมาเจรจากันด้วยสันถวไมตรีจะแบ่งกันยังไงก็ว่ากันไป
อืม
หลักของผมมีสั้นๆแค่นี้ครับ
ค่ะ
การเจรจาเรื่องเขตแดน กับเรื่อง แบ่งปันผลประโยชน์เนี่ยจะต้องกระทำไปพร้อมๆกันเป็นแพ็กเกจอย่างชนิดที่แบ่งแยกกันไม่ได้
อืม
โดยเขาใช้เส้นละติจูดที่ 11 องศาเหนือเนี่ยเป็นเส้นแบ่ง คือพื้นที่ข้างบนเส้น 11 เนี่ยนะให้เจรจาแบ่งเขตแดน ในยักษ์ก็คือ ต้องการที่จะเคลียร์เส้นกัมพูชาที่พาดผ่านเกาะกูดเนี่ยให้ออกไป ส่วนเส้นใต้เส้น 11 ลงมาเนี่ย ให้เจรจาแบ่งปันผลประโยชน์จากปิโตรเลียม นะครับ